มาให้บุญไงประชาชนให้บุญเดินชามนี่ยแล้อทองล่องกนอยู่บ้านนี่ยแหละทองเนี่ยนั่นละขอได้ชูวยชบ้านโหงพอไปยุ่มองว่างอังคัมทำเกาะทางแบงคเชพาะชิปูนไปหมดยังยังก็เดียวขอย สวดีท่านผู้ชมนะครับนนี้กับหนุ่มมิถิลาวกันได้เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทของลาวท่านผู้ชมเพื่อจะมาติดตามวิถีชีวิตของข้าเจ้าในยามตอนเซาเซาแล้วกันบาตรกจะพาท่านผู้ชมนี่เที่ยวชมหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบาตรกจะพาท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศแอมๆกันเลยท่านผู้ชมเนาะบาตรุกก็มาหเวงานข้ารา้กาเนาะโอ้เบ่งเป็ดเนี่ยข้าเจ้การนี่ก็แม่นข้าเจ้ารกำลังเกลือเป็ดหรือว่าเกลือซัดเลี้ยงข้าเจ้าเนาะก่อนข้าเจ้าจะไปให้ไปสวนเอาห้ามมกเลย ไปได้โอ้เกิดอาขิตงอเลยโอ้ได้เข้าหลายเนาะมีเขาแอบคือเขาคู่ปีนึงเข่าสู้ไม่้นปเนี่ใจล้ๆึนพักเนาะพักกับเจลโอ้ขักเลยเสบะเสบะนัมบะะเอาปรตูข้ามามาต้นวิถีชีวิตของเจ้ลเข้าแล้วนอน บุเหมคนาไปไล่เหมือนบิมีตั้อยวยเดนบ้านากักงามงานทำามือนเเดินบ้านเกี่ยงสะอาดเนาะล้วกาเงือนซ่านเพื่อนนี่แตเป็นเงื่อนไม้เนาะเงือนป่าไม้เป็นเนาะน้าแบบอไเกือไก่โอ้ไก่หลานนี่เนาะโอ้เดินบ้านครับ ไก่ของเขาหรือมั้งเผื่อเห้เผื่อทำหมดเลยตรงนี้มันต้นเนาะถ่ายตัวเธอได้ตั้ไก่ขึไล่หลายทางมุ้งแล้วทำผุ้งอันนี้กับปลาตุกตาจีนอยู่ที่จุดจุดหนึ่งของบ้านโฮงเมืองบุรพากลัขมวนทางด้านหลังของปลาตุ้งจะเป็นธรรมชาติที่ว่าปลาตุกตาถ่ายโทษให้ทำมุ้งตรมนี้ได้ครับส้มงจะมีทางต้นไม้ใบหญ้าเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนหลังไม้ เงินใหม่อของชาวบ้านหรือว่าชนเผ่าผูไทยที่ว่าย้ายมาแต่เม,มืองวังอ่างคำเนาะทางด้านนี้ก็เป็นเฮื่อนหลังเก่าซึ่งว่าเฮื่อนหลังนิน่จะมีอายุญญป,ประมาณ30ปีขึ้นหลังนะครับทุกทเป็นเฮื่อนเก่าดั้งเดิมหรือวาเนาะนี่เราบิใช้ใช้ในนี้ใช้เป็นนวยเป็นนวยเป็นนวยนะมันออกมาพีเออออกมาพีออกมาพีแล้วมาเก็บเอาเก็บมาแล้วมาดีสะก้อนดีนล้มันพงท็ดขันนี่คือคันาน่ะเออดีถ้มันพงแล้วก็ วันนี้เรามาเข็ดอิ่วล้อนะนี้ล้อก่อนอืมล้อก็ให้มันย่าแล้วก็ใส่นี้ใส่นันนี้อิ่วนันนี้เออปินนันนี้ดึงง้องขันตู้บักลาบก่อนขันยาแกงขันยาแกงบ่เยาหม่อนเผ็ดโอ้แบบว่ารถสาะยาหมันเผ็ดมันหืนละขันก่อนขันก่อนเอาน้ำมันออกเนาะเอาน้ำมันหืนออกแล้วเขาโง่อันนี้เฮ็ดเองหรือว่าซื้อเออเองซื้อซื้อ คือบอ่เออขับขโอ้ขับโม่โเ่โม่เดียวเดียวโม่แต่ก้อนพ<อ>ูดตด้นี่ฮะเล็กลงไปทำไมตรงข้ามเลยโอ้บ่มีนะเด้อก็มันนี่หมอข,อมขอายเด็กนอนเลยนั่นแหละก็ห้าจังหวะบ่มีนะโม่แบบนี้นะ,ะตอนนี้พ่อตุ๊กตได้นั่งอยู่กับโพ่าสีพมอายุจะปีแล้วพ่อ หกสิบปัยหลังสิบปายเนาะอ๋อนี่หกสิบปัยปีดำทุ่มเป็นชาวบ้านห้องเมืองบุรพาเป็นคำวุเออแม่ละเสื้อสายไงลงมาแต่ทางเมืองบางอ่างคำเออเออได้มาย้ายมาอยู่ที่แล้วยังให้พ่อเพื่อนเนาะนี้หกสิบปัยหกสิบกว่าปีแหละเพื่อนอาเจ้าหูประวัติความเป็นมาอือเนาะของหมู่บ้านนี้หลายขึ้นหกสิบกว่าปีแล้วแหละย้ายแต่คนแต่ก่อนแหละคนเมืองบางอ่างคำเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่เลยเต็นชกการพลัง เลยมงนี้แหละมงโบราณเลยเขาบ่ามงเช่มึงเช่ม,ง,ชมงมาได้เฮ็ดเหตุวิบเลยตินมาอยู่ผีตินไปอยู่ผีโหลลายแล้วจะเทวชัตวัดคนแล้วมาอยู่ผีบ้านนี่ก็เตอร์นแล้วอบ,บ้านอันนี้หละเขาคนแต่เขาเลยล้อ,อทองล้อทองล่องนอยู่บ้านนี่แหละทองเอ็นั่นแหละเขาได้ช่วยชาบ,บ้านโฮมบ,นบ,นบน่นบ่นพูนพาโลโงโล,โล <S 2> <S 2> เออเออโฮโล ฮงโลฮงยังนั่นแหละเอออันนั้นเลยบอกไม่ใหดแล้วนะนๆเขาเอาไปมาแล้วหานอยู่กอดเราอยู่ใส่อยู่ที่ปอบานตอนนี้กับบานนี่มาคนจะนี้แหละมันยุดช็อกเมลาราเลยชนหลายคนก็ออกไปยุ่งว่างอังคําอยู่ท่าบาะทางแบงอยู่ชิปาะชิปูนไปหมดแล้วยังยังพเพรียวคอยตอนนี้เต็มยุดคนตอนนี้แสดงว่าเป็นบ้านใหญ่ก็คนหลายคนหลายครอบครัวทั่งทั้ง หลังจากมันเซฟเซฟสูงข้ามแล้วโอ้มีเซฟโอ้มีเสื้อแล้วค่ะเจ้าไปหาเงินหาข้ามย้ายไปมัดครอมัดรัวเลยย้ายไปหมดเลยโอ้ยเป็นอย่างนั้นนะเฮ็ดอยู่หาอยู่หากินได้เลยอสิบลักเฮ็ด้เลยว้าวหาอยู่หากินก็หาผักหาหญ้าหาปูหาปลาม่น้อยเชลตุแห่เชยมองนั่นแหละเออเอ็นแฮลลุ่มใอลูกต่อหาลูกใหม่ลูกต่อเอ็นเฮลเอ็นโบไปเรนแอยๆหากินไปอย่นั้นได้ อยู่ยวกับการทำมาซาวำมาซาโอ้แม่นดีมากการทำมาติเนาะอืมดีว่าสงบร่มเรื่นกลมกลืนเนาะเพราะเนาะดูบ้านนี่ก็ได้คักนิดหนึ่งผู้ชมเนาะไปเบิ่งวิถีชีวิตของข้าเจ้าอยู่ในเขตชนบทก็คือการเกี่ยวเขาเนาะแต่ว่าบางหมู่บ้านนี่คือเข้าให้คือจุงสิ้นข้าเจ้าจะส่วนแรกข้าเจ้าจะหูดเถาท่านผู้ชมจะใช้โดยการหูดถ้าเป็นชนเผ่าบรูแต่ว่าชนเผ่าผู้ไทยนี่ข้าเจ้าจะเกี่ยวหลังจากนั้นข้าเจ้าจะไปปั้นหรือว่าไปตีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปติดตามท่านผู้ชมบรรยากาศกันเลยท่านผู้ชมบรรทุกจะพาท่านผู้ชมไปเกี่ยวข้าวซอยผู้สาวไปไปเกี่ยวข้าวนี้เียนอยู่ใส่เย็นน้ำลิ้นเนี่ยเย็นน้ำลิ้นเนี่ยโมอะไรละโมชามโมต่อผมได้มันจบมาเจ็บก่อนจบแล้วจบแล้วคือไดจบจบแล้วบ่รอจบแล้ว 就这、uh, 么定了吧。<Yeah. S 3> yeah. จับเลยจับเลอ่ะเอาเลยเอาขนมมิดเป็นบอกมิดเลยแบบนี้นี่กาบรรทุกกาได้ขึ้นมาหอนเท่าบัวเท่าสีคมเนาะเออไม่แล้วบัวเท่าสีคมมีซาซาดันชาดไม่พุ่งไม่พุ่งบ่เออไม่พุ่งชาดเองเลยบ่พอเพาชาดเองเลยแม่ชาดเองโอ้แม่บ่เป็นผู้ชาดเออแม่จูบุชาดเราไปทิ้งพวกเขาเลยประทุนมปเอามาทั่วเนาะอืมดูอันเทปมีชานมื้อนึงนี่แลี้ยวกว่าขึ้นนึง แล้วาสามมื้อแหละผืนสมื้อนะอพื่อเฮาเหลาเนาะเออบบ่มเนี่ยเหลาเว้นนะเหลาเว้นในคนอะไรไปแล้วแช่น้ำในชาตั้งๆานโหมายเขาว่าเ้าเหลาตั้งหาเหลาตั้งห้าเหาเว้นตั้งหาเดสมมติว่าเฮายากได้ลายใดก็ได้บนลายนี้ลายคัดลายนีมีแต่ลายนี้ยังเดียวมีแต่ลายนี้ยังเฮ็ดนี้เฮ็ดเฮ็ดสมสสื่อที่เอ้ได์ได้ขายก็ได้แล้วผู้ซื้อก็ขายพืน่าได้คืณห้าสิบหาสิพันเนาะห้าันตกอยู่ สองร้อยบาทเงินไทยเอาสองร้อยพอเท่ากันไหมเท่าคนนี้เนาะในบรรยากาศสวยงามเลยอือ่าได้มางานมาซานคนนี้แหละอ่าสิทธามันเรื่องฮิตคองอยู่บ้านนี้ฮิตคองบุญใหญ่อยู่บ้านนี้เจ้าเทสเน่เฮ็ดเห็ดแบบเนี่ยม่ให้เฮ็ดบุญใหญ่มีบุญชาจะเฮ็ดบุญจะตัดเดินชามเลยนะโอ้บุญเดินชามนั่นเออถาานั่นอาจจะบุญกองขาวจำบุญขาวอะไรบุญไม่ได้วัดไม่ว่ามันบีวัดบีว่า เป็นจำของเข้านั้นเออมีมีสังแม่หยัยงมะมีข้าวต้มข้าวลามันมีพอได้นีหมูกับขาหมูจำพอได้มนีไก่กับขาไก่ในมื้อออกไม่สามค่ำหรือเออ่าข้างเดือนขึ้นหรือเปล่าขึ้นเนาะขึ้นสามค่ำเอี่ยมีประเพณีมีประเพณีเออ คือกันบระกับอยู่มองสุ่มอยู่นาเพียงร้านเออคือกันนั่นน่ะเบรว่าเฮาแบบนั้นน่ะขึ้นผูกแขนเฮือนนี้เออ,องจากเฮือนนี้แหละแห่ไปเฮือนนั้นเออไม่ละแห่มดบ้านเลยเหมือนั่นเนาะเออ,เอ,อแบบนั้นออแหละเบบเดียวเนาะเอแบบเบ,บเียวนั่นแหละหลัวบบเนาะอืม,อมตัวนั้นแหละค่ะเธอก็สร้า,า,างมาบุญใหญ่เนาะเออแม่ ต้นเนาะเอ้ยเกลือหมูเหรอหมูตัวนี้ก็น่าจะได้เกลือเอ้ยเกบบางนะเฮ้ซับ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 มันมุนเราไปเกลือบ่เกลือหมูบ่ะให้เกลือไก่ทั้งไก่ทั้งหมูเอ้ยไก่ทั้งหมูเนาะ งน้องเด็กน้อยอยู่ในสวนอําเภเนาะข้าเจ้างูจักน้าเวียกนางงานก็คือหลังจากถ้าพ่อแม่มาแต่ให้เจ็สวนเนาะมาแต่ไปหุบเข้าหรือว่าไปเกี่ยวเข้าเนาะเด็กน้อยข้าเจ้าก็นึ่งเข้าเป่าไฟท่าแล้วก็เฮ็ดคือเฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ดเดี้ยวเฮือนที่จะว่าไปทำบ้านก็คือเกลือมูเกลือเป็ดเกลือไก่นะทรับอยูส่เด็กน้อยเนาะอายุว่าประมาณเจ็ดแปดปีเนาะประมาณนี้แหละยังยังเฮียนอยู่ประถมตังประถมอยู่

<laughs> หัวย่ออีกแต่น้อยในสี่เดือนหนึ่งแกมาสร้างเลยกินมมแบบน,นมแม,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 ม่ปะสี่เดือนนะท่านผู้ชมไปทอยัอนยเกบกกันเบกอ่ะสัตว์เลี้ยงก็จะมาเองเนาะซึ่งว่าบ้านนี้มีทั้งหมดิษฐ์สิบสามลังคาเฮือนแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเขาเจ้าลายท่านผู้ชมซึ่งว่าบ้านนี้จะเป็นดินเพียงอยู่กับธรรมชาติ ในหมู่บ้านจะมีผูผาออกมาเลยท่านผู้ชมคือทางด้านนี้กับเด็กน้อยกำลังเกือเป็ดเกือไก่ท่านผู้ชมอยวไปติดตามมาชมกันเลยเอาเอาไปเอ๊ะมเด็ดสามคนนี่ให้คุณน้องเด้อหนูทรมาสตดเลยหน่อยนึะ

ให้นึกเห็นเต็นท์ม,มอเลยนึ่งดูล,ลานเลยท่นผู้ชมขึ้นมาหดถึงเฮือนของเอื้อยเพิ่นแต่นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนยามเลงคือเอื้อยเพิ่อนนี่กำลังสวยเขา้ามาจะให้ไปสวนมืย้ยเออมาถูกเข้าเนาะเออได้ยังกินแรงมั้ยนี่ได้ยังก,กินแรงนนก,กินหมด ทำไมเขียนมาบวบ่เออเออเอ่ทายเสร็จกก่งเออเก่งบวบทำมุสมแมทเห็นป่ะแบบแบบหล่ออืมทำมมเนาะแล้งเก่งมากบวกใส่เกลือเป็นนัวเออแล้วเนาะอืมคักขัดคััดขาีตัวมาจะให้จะสวนถึงเขาเป่าไฟเนาะแล้วเก่งมาบวบให้กินตอนไห้ยามแรงเออ นี่เนาเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในสนนทรท้ทเลยปะไปมาติดพันติดเทเบึ่งคักเลยอยากให้หัวยามแรงขาเจ้าเห็ดยังเนาะหลังจากขาเจ้าไปหูเข้าหูน้ำมาเนาะเห็ดอยู่เห็ดกินแนว่ยไรนี่ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เห็นแท้ๆเลยเนาะว่าขาเจ้าใช้ชีวิตอยู่แบบไหนกินแบบไหนอยู่แบบไหนเนาะในแต่ละมือแต่ละวันอันนี้ขยแม่นวิถีชีวิตแท้ๆที่ปะตุมาถ่ายทอดให้เห็นกับหูกับตาท่านผู้ชมเลยนะ เอาตอนนี้บาตุก,กได้ยืนอยู่ที่ห้วยซึ่งเป็นวังสงวนของบ้านโฮงเมืองบุรพภาคนขมวนกับบาตุก,กได้พาท่านูุสมนี่เ<ม>ที่ยวชมวิถีชีวิตของข้าเจ้าในบรรยากาศตอนยามแรงๆนับตั้งแต่ข้าเจ้าเกลือเป็ดเกลือมูเกลือไก่แล้วก็ตำข้าวเนาะแล้วก็นึ่งข้าวเปเ่าไฟจนเฮ็ดยูเฮ็ดกิ่นคุณธรนผู้มสมเนาะก็ได้เห็นวิถีชีวิตแก่นแท้ของข้าเจ้าและะ้วก็หมู่บ้านแห่งนี้เนาะซึ่งว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าติดกับธรรมศาสตร็คือมี ห้วยนี่เป็นวังสงวนซึ่งว่าข้าเจ้านี่ประชาชนนี่เนาะแต่สมัยแต่ก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไซส่งไซหรือว่าอาบน้ำเนาะไซเล่งน้ําตัวนี้เห็ดอยู่เห็ดกินเนาะซักเครื่องซักผงก็ต่างข้าเจ้าจะไซเล่งน้ําตัวนี้เ,เนาะเป็นลักเลยซึ่งว่าเป็นหมู่บ้านที่ติดทางกระทรมาซาแต่ทางด้านทุน,ทนก็จะมเม่นขัวทา่านผู้ชมเป็นขวัวขัวไม้เนาะหมอขัวไม้ก็คือขัวอู้นั่นแหละท่านผู้ชมเกี่ยวกับภาชาโนชาวบ้านเลยเนาะผ้ากันเฮ็ดผ้ากันสร้างแล้วก็ไต่ไฟ ถ้าว่าเป็นรถไถเนาะก็จะข้ามห้วยัวนี้ไปได้ข้ามห้วยตรวนี้แต่ว่าถ้าเป็นรถจักบ่บนอนรถที่ว่าเบาก,ก็บุรถจักรรถที่ย์ด้วยอย่างนั่นแหละหรือว่าคนนั่นแหละแล้วจะใต้ขวดตะพุ่นข้ามไปทำานสมซึ่ง <c oughs> ว่าวิถีชีวิตแบบนี้เนาะหาเที่ยวหาส้มหาเบิ้งนี่อาจจะบม่มีเลยหรือว่ายาสุดเนาะถ้าว่ายอยากเบิ้งวิถีชีวิตแบบด,ดังเดิมคือจังซี่เนาะก็ได้บ่าตุกก็ได้มาถ่ายให้ทำบุสมิ่งได้เห็นเนาะได้เบิ้งได้ส้ม บ่ว่า,าจะเป็นทางภายในแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็หวังว่าคลิปของบ่าวทุกคลิปนี้เนาะจะได้อัธรสดแล้วก็ได้เนื้อในใจความได้ความรููได้สาระดีๆเนาะแล้วก็มีความหมายสําหรับผู้คนที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศนจากบ้านเกิดเมืองนอนตัวที่ตัวเองเคยอยู่บนฝั่งสายเห่ตัวเองเนาะได้ไปอยู่ทางต่างประเทศจะไปตามหน้าที่การงาน ด้วยหน้าที่การงานต่างๆแล้วก็สร้างครอบสร้างครัวอยากกับมาบ้านมาเฮือนก็กลับมาบ่ได้ก็สามารถเบิ่งได้ที่ส่องวิถีเล่าของบาตุกส่องเดียวเท่านี้ที่ว่ามีวิถีชีวิตแบบนี้ได้อัธร,บรุบ่ว่าจะการตามเข้าอย่างต่างๆซึ่งว่าการตามเขานั้นเป็นเอกลักษณ์ของส่องบาตุกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะและ้วก็ทางด้านพุ่นก็แเม่นผู้ผาป่าไม้นี่หละท่านผู้ชมที่เกี่ยวงามบพร้อมกับบรรยากาศงามแรงงเนาะ อ๋สำหรับคลิปนี้กับซีบูมีอย่างหลายนะท่านผู้ชมเนาะก็คือเก่าควจากกันไปแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งวิถีเล่าของบอลตุกเนาะแล้วก็ขอขอบคุขอบใจเอฟซีแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับซมเนาะถ้าว่าบูมี f เอฟซีบูมีท่านผู้ชมในมือนั้นเนาะบอลตุกกาบูมีมือนี้หรือว่าบูมีวันนี้โบเดินมาโบเดินทางมาฮอดจุดจุดนี้เนาะก็ขอขอบคุขอบใจเลยๆที่ว่าเอฟซีแล้วก็ทางท่านผู้ชมทางภายในและก็ต่างประเทศที่ให้การสนับสนุนเนาะแล้วก็ให้การ เบิง้งโดยโบุคคามโฆษณาเนาะการสนับสนุนก็คือการบวกค้ามโฆษณาของบาตุกให้บาตุกนี่ได้มีค่านะ้ำมันลดได้ไปถ่ายคลิปดีๆทำสาระคดีแบบนี้ให้ทางผู้ชมได้ฮับซมอยู่เรื่อยๆเนาะก็โคฟากติดตามเนาะฮับชมรายการของบาตุกนี่ไปเง้วๆเลยทางผู้ชมเนาะเพราะว่าบาตุกจะได้มีกำลังใจไปเฮ็ุคลิปดีๆทำไทยทำสาระคดีแบบนี้ออกมาเพราะว่าต่อหน้าไปเนาะซิปปีหาเศร้าปีไปอาจจะบ่เห็นวิถีซีแบบนี้อาจจะเป็นเพียงความทรงจำหรือภาพอดิที่บอกเล่าปากต่อปากเนาะระหว่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะ หรือว่ากระตูว่าทุกเองเนาะสำหรับคลิปนี้กาสที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี นี่แหละย้ายแต่คนแต่ก่อนแหละคนเมืองวังอังคำแน้วย้ายมาอยู่นี้แหละเต็นชกการพลังแต่มันยุดชกไม่ราเลยชนหลายคนก็ออกไปอยู่เมืองวังอังคำอยู่ท่าเบาะทางแบงอยู่ชิปโปชิบูนไปหมดแล้ยังยังเปรี้ยวคดอยู่บ้านนี่แหละเปรี้ยวคดแล้วก็